เกิดอะไรขึ้น ณเดชน์คิมเจอกันในรอบ สิบ ปี สืบลับหมอระบาด เรตติ้งได้เท่านี้ เป็นอีกหนึ่งผลงานของผู้จัดละครมากฝีมืออย่างอ้อมพิยดาสำหรับละครเรื่องสืบลับหมอระบาดทางช่องสามที่ได้คู่จิ้นสุดฮอตอย่างณเดชน์คิมเบอร์รี่หวนคืนจอเล่นคู่กันอีกครั้งในรอบ สิบ ปีสำหรับละครสืบลับ มดระบาด เปิดตัวตอนแรกได้เรตติ้งไป สองจุดหก และเนื้อเรื่องในตอนนี้ดำเนินมาถึงตอนที่ สาม แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม และทำเรตติ้งไปได้ สองจุดสอง แม้ว่าเรตติ้งจะน้อยกว่าวันเปิดตัวแต่สืบลับหมอระบาดเป็นอีกหนึ่งละครที่สนุกและน่าติดตามรับรองว่าเรตติ้งจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ